สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมดอกกระถินทุ่งกันนะคะ ดอกกระถินทุ่งหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า ดอกขี้กากค่ะ ดอกกระถินทุ่งมันจะเป็นวัชพืชนะคะ สีเหลือง วัชพืชนี่คือ ถ้าเป็นชาวนาเขาจะไม่ชอบนะคะ ดอกนี้มันสวยก็จริง แต่ว่าถ้ามันเกิดในที่นาเขาเวลาเขาเก็บเกี่ยว ไปแล้วไอ้ดอกขี้กากนี่มันจะปะปนไปกับไอ้ผลผลิต ปะปนไปกับเม็ดข้าวอะค่ะ เวลาสีข้าวออกมา มันก็จะมีเป็นเม็ดดำๆปนอยู่กับข้าวทำให้เขาถึงเรียกมันว่าดอกขี้กาก แต่ถ้ามันเกิดเยอะๆแล้วแบบนี้มันก็จะสวยนะคะ ที่นี่มันเกิดที่บ้านดอนกลางอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะ มันจะเกิดเป็นประจำทุกปีเพียงแต่ปีจะมีน้อยหรือมีเยอะแค่นั้นเองนะคะ ปีนี้ก็มีหลายแปลงค่ะ ทางโน้น และแปลงทางโน้น ฟากทางโน้นก็มีทางโน้นไกลๆโน้น แล้วก็มีอีกทางโน้นที่นี่ห่างจากตำหนักปู่อือลืออยู่ไม่ถึง1 กิโลนะคะ น่าจะประมาณ800 เมตรได้ ถ้าใครมาเที่ยวมาไหว้ปู่อือลือแล้วแนะนำที่นี่เลยค่ะ ถ่ายรูปเซลฟี่กันสวยๆนะคะ ปกติแล้วตรงนี้เขาจะทำนากันนะคะทำนากันเสร็จแล้วน้ำท่วม พอทำนาดำนาเสร็จน้ำมันจะท่วม พอน้ำท่วมข้าวตายหมด ดอกขี้กากก็เลยขึ้นมาแทน เต็มแปลงเลยค่ะ สังเกตดูตรงนี้น้ำมันท่วมนะคะในน้ำมันท่วม แล้วดอกขี้กากมันก็จะขึ้นมาแทน ดูชัดๆค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะ ดอกขี้กาก ต้นไม่สูงนะคะ ต้นหนึ่งต้นประมาณ30 เซน1 ฟุต1 ฟุต หรืออย่างมากก็ถ้ามันงามๆก็จะประมาณ70สูงประมาณ70 เซนประมาณนี้ค่ะ มันเกิดเยอะๆมันก็สวยค่ะ แปลงใหญ่เลยนะคะตรงนี้ ถ้ามันเกิดเยอะๆมันก็จะสวยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ สาวๆเขาก็จะมาเซลฟี่กัน ตรงนี้ ทางเดิน พอคนเข้ามาเยอะๆเขาก็จะเดิน เข้าไปมันก็จะเป็นทางเข้าไป อีกหน่อยก็ จะไม่นั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะ เยินหมดแล้ว เพราะว่า แต่ละคนมาก็จะไม่ค่อยช่วยกันดูแล คือต่างคนต่างอยากจะเข้าไปถ่ายรูปข้างในกัน อยากจะเข้าไปตรงกลางกัน พอเข้าไปแล้วก็จะอย่างที่เห็นค่ะ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป ก็เหยียบย่ำเข้าไปแล้วมันก็จะ เยิน แบบนี้ แนะนำสำหรับคนที่จะมาชมเที่ยวชมดอกขี้กากนะคะ เขาจะบานประมาณ 3:30 4 โมง ประมาณ 4 โมง อย่ามาก่อน 4 โมงนะคะ ไม่แนะนำให้มาก่อน ถ้ามาก่อน 4 โมงแล้ว มันจะยังไม่บาน มันจะเป็นสีน้ำตาลไม่เหลืองสวยนะคะ แล้วก็ตอนเย็น หลังจากบ่าย 2 โมงไปแล้ว ถ้าหลังจากบ่าย 2 โมงไปแล้ว เขาก็จะเริ่มหุบ ก็จะไม่สวยอีกค่ะ ดังนั้นเวลาที่ ควรจะมา ชมมาถ่ายรูปกันนะคะ เวลาประมาณ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงค่ะ นี่อีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงที่อยู่ติดๆกัน ทางโน้น สาวๆเขาถ่ายรูปกัน มันเพิ่งวันไอ้นี่มันเพิ่งจะบานนะคะ ตอนนี้มันเพิ่งจะบาน ของบึงโขงหลงนี่มันเพิ่งจะบาน ยังไม่บานเต็มที่ดีเลยค่ะ เพราะว่า ในกอหนึ่งของเขาก็ยังมีดอกที่ ยังมีดอกตูมค่ะ คือยังมีดอกตูมยังมีดอกที่ยังไม่บานอย่างนี้ นี่คือดอกตูมของเขานะคะ นี่คือดอกตูมของเขา จะยังไม่บาน กอหนึ่งมีหลายดอกค่ะ นี่คือกอของเขา กอหนึ่งเขาจะมีหลายดอกในการดอกขึ้นมา นี่คือดอกที่บาน มันก็ ถ้าดูดอกเดียวหรือกอเดียวมันก็แค่นั้นนะคะมันก็อย่างนั้น แต่เวลามัน เกิดพร้อมกันเยอะๆ มันก็จะดูสวย มาไหว้ปู่อือลือแล้วอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะคะ อยู่ห่างจากตำหนักปู่อือลือประมาณไม่ถึง1 กิโลเมตรค่ะ ทางสะดวกค่ะ ดอกขี้กากหรือชาวบ้านเรียกดอกขี้กาก หรือที่เราเรียกกันที่ไอ้นั่นก็คือดอกกระถินทุ่งค่ะ ชมกันชัดๆค่ะ ตรงนี้จะมีสองแปลง เนี่ยค่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมนาข้าว แปลงข้าว ข้าวก็จะตายหมด ดอกขี้กากก็ขึ้นมาแทน ดอกขี้กากขึ้นมาแทนสองแปลง ตรงนี้สองแปลง แปลงที่สามไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วอยู่ทางโน้นอีกแปลงหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ตรงนี้อีกแปลงหนึ่ง แต่ไม่เต็ม นี่ตรงนี้ยังมีข้าวปน ยังมีข้าวที่ยังไม่ตายทั้งหมด เหลือรอดจากน้ำท่วม ข้าวเหลือรอดจากน้ำท่วม แล้วก็จะมีดอกขี้กากขึ้นมาแซมด้วย เรามองในมุมสูงนิดนึงนะคะ ถ้ามาเที่ยวชมดอกขี้กากต้องทำใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินผ่านเขาเกสรเขาจะไปติดที่เสื้อผ้าเรา ยิ่งสีถ้าใส่สีดำมา ยิ่งเห็นชัดค่ะ ติดสีเหลืองเกสรไอ้ดอกกระถินทุ่งเขาจะติดเสื้อผ้าเราสีเหลืองเต็มไปเลยล่ะค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเช็ดเช็ดเขาก็ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันจะมีอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ติดกัน แปลงนี้ขึ้นมาเยอะ เมื่อ 4-5 ปีก่อน ตรงนี้แปลงนี้มันขึ้นเต็ม จะขึ้นเต็มเลย เต็มจนแบบ ไม่มีพื้นที่ว่างเลย แต่ละปีมันก็จะขึ้นไม่นั่นกันนะคะ ขึ้น บางปีก็ขึ้นน้อย บางปีก็ขึ้นเยอะ แล้วแต่ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงค่ะ นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันขึ้นไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ มันจะมีหญ้าขึ้นปนเยอะ แปลงนี้ แต่เป็นแปลงใหญ่ค่ะ แปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่กว่า เห็นข้างหน้าลิบๆคือภูลังกานะคะ ภูลังกา ถ้ำนาคา เนี่ยแปลงนี้ มีหญ้าขึ้นเยอะค่ะ แต่เป็นแปลงใหญ่ เมื่อ 5 ปีก่อนแปลงนี้ไม่มีหญ้าขึ้นเลย มีแต่ดอกกระถินทุ่งขึ้นอย่างเดียว สวยมาก 5-6 ปีก่อนนะคะ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก ปีนี้มีหญ้าแซมเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ในภาพรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ สวย อีกมุมหนึ่งค่ะ แปลงนี้ต้นมันจะสวยมากนะคะ สูงเกือบเมตรได้ค่ะ 80-90 เซนน่าจะประมาณนี้ความสูงนะคะ ไม่เหมือนแปลงที่เราไปดูตอนแรก แปลงที่เราไปดูตอนแรกแต่ต้นจะไม่สูงมาก แต่แปลงนี้ต้นมันจะสูงมากค่ะ นะคะ มันมีหญ้าขึ้นแซม แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ สวยมากค่ะ ใครว่างก็เชิญแวะชม แวะถ่ายรูปกันนะคะ มันเป็นที่สาธารณะค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เป็นที่นาใครส่วนบุคคล แต่ว่ามันนั่นเขาก็ไม่หวงค่ะ เรามาถ่ายรูปได้ คือชาวบ้านเขาเห็นเป็นเรื่องปกติแล้ว นี่ถนนสายไปออกไปไล่ไปสวนเขาค่ะ ถนนสะดวกสบายค่ะ มาถนนก็สะดวกสบายเป็นคอนกรีต อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ก็คนก็ไม่ค่อยมากัน เพราะว่าอย่างที่บอกเวลามันบานก็คือเวลา 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2มันก็เป็นช่วงที่กำลังร้อนพอดีเลย ตอนเช้าตอนเย็นมันก็จะบานไม่สวย มันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ คือดอกมันยังไม่บานหรือว่ามันหุบไปแล้ว มันก็จะไม่สวย ใครว่างก็มาเที่ยวชมกันนะคะ บึงโขงหลงค่ะ นอกจาก พื้นที่ชุ่มน้ำโลกบึงโขงหลง ถ้ำนาคา ปู่อือลือแล้ว เรายังมีอะไรหลายๆอย่างให้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ